อายุขึ้นเลข 4 ทำอะไรก็เหนื่อยง่าย ไขมันเพิ่มขึ้นเยอะเลย ค่าฮอร์โมนตกลงไปค่อนข้างเยอะ ผมเองนะครับชื่นชอบการดูแลสุขภาพเป็นอย่างดีนะครับ ก่อนหน้านี้เนาะสามารถไปออกกำลังกายได้หลากหลาย แล้วก็ไม่เหนื่อย มีกล้ามเนื้อที่ชัดซิกแพคบ้างนะครับ ไม่ได้แย่นะครับ ร่างกายค่อนข้างดี หลังจากอายุขึ้นเลข 4 ครับ รู้สึกทำอะไรก็เหนื่อยง่าย ออกกำลังกายเนี่ยเหนื่อยไวเหนื่อยเร็วนะครับ มีไขมันเพิ่มขึ้นเยอะเลย หลังจากที่ได้มาปรึกษาคุณหมอบิ๊กได้เช็คสุขภาพแบบเชิงลึกพบว่ามีค่าฮอร์โมนตกลงไปค่อนข้างเยอะ คุณหมอบิ๊กนะครับได้แนะนำโปรแกรม MensHealth โปรแกรมนะครับเพื่อที่จะเพิ่มแล้วก็เสริม vitamin นะครับปรับสมดุลให้ฮอร์โมนของผมเนี่ยมันดีขึ้น หลังจากที่ได้ให้โปรแกรมเสริม vitamin แล้วนะครับผมก็รู้สึกว่าสดชื่นขึ้นมากเลยครับหนุ่มขึ้นครับเป็น 10 ปีเลยทีเดียวครับสำหรับผู้ชายท่านไหนนะครับที่อยากจะดูแลสุขภาพเกี่ยวกับฮอร์โมนนะครับท่านที่มีฮอร์โมนตกอยู่นะครับรู้สึกเหนื่อยง่ายนะครับรู้สึกนอนไม่เต็มอิ่มนะครับเมื่ออายุเข้าเลข 4 นะครับผมแนะนำว่าให้มาปรึกษาสุขภาพกับคุณหมอบิ๊กที่นี่ได้เลยนะครับจะมีโปรแกรมตรวจสุขภาพเชิงลึกให้ท่านนะครับอาจจะเป็นทางออกแล้วก็แนะนำทางที่ดีให้ท่านได้เลยครับผม
Mousai Wellness Center.